บันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
เห็นทุกภาคเลยนะครับเห็นทุกภาคทุกยุคทุกสมัยยุคสมัยทางศิลปะด้วยนะครับห้า
ใช่ค่ะ ก็ยังคงเป็นการแสดงที่อ่อนช้อยงดงามเช่นเคยค่ะ
ใช่ เห็นทั้งอิทธิพลของกัมพูชานะครับ แล้วก็สุโขทัยทวารวดี
ค่ะ
ศรีวิชัยนะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้เป็นการแสดงของราชอาณาจักรไทยนะคะ โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ
The previous dance uh, show us all the influence of arts in different arts period in Thai, so all the audience would see how Thai form and create not only our nation nationality but also uh, the developments of our art through performings and also costume, different costume. Yes.
ค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ เรามาชมการแสดงนะคะ จากราชอาณาจักรกัมพูชากันบ้างนะคะ ว่าการแสดงของทางราชอาณาจักรกัมพูชานั้น จะมีความเหมือนคล้ายหรือว่าแตกต่างจากของไทยอย่างไรบ้างนะคะซึ่ง
เหมือน ครับผม
จะมีการแสดงหนึ่งชุดนะคะ เป็นการแสดงที่ถือว่าเป็นการแสดงชิ้นเอกเลยนะคะเป็นเหมือนกับรำอวยพรเวลาที่มีการเริ่มพิธีหรือเป็นลักษณะของการชื่นชมยินดีค่ะ
ครับ ครับ The Rabam Chon Po or Blessing Dance is the dance from Cambodia. For your information, ladies and gentlemen, the Rabam or, or dance is traditional performed at the beginning of a ceremony to greet, to bless, and to offer wishes to the audience. It was initiated and created by uh, a royal family in Cambodia, and now it's become one of the national identity of Cambodia. And I think all performers from Cambodia are ready to show us uh, their great and the pride of their own nationality. Blessing dance from Cambodia.
ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับราชอาณาจักรกัมพูชาค่ะ
Blessing Dance จากราชอาณาจักรกัมพูชาจะคล้ายๆ
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไร
กับ เอ่อ
มรดกของมนุษยชาตินะครับ intangible ก็คือมรดกทางวัฒนธรรมที่ที่จับต้องไม่ได้นะครับ
ค่ะ
เป็นการแสดงนะครับยูเนสโกประกาศนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่คือข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ค่ะก็ถือเป็นการแสดงที่มีความอ่อนช้อยงดงามนะคะคิดว่าของไทยทั้งภาคเหนือและภาคกลางมีท่วงท่ารำที่ช้าแล้วนะคะของทางกัมพูชานี้น่าจะ
ใช่ครับ
ช้ากว่าของเราอีกนะคะแต่ก็เป็นความงามที่ไม่แตกต่างกันนะคะมีความสวยงามค่ะ
ครับ ครับก็จะมีโปรยดอกไม้ต้องเป็นดอกจัสมินหรือหรือเอ่อดอกมะลินะครับเป็นการแสดงความชื่นชมยินดีแล้วก็ต้อนรับแล้วก็เป็นการอวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับสุขภาพดีมีความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จนี่คือนัยยะของการแสดงชุดเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
So the the show the just completely end uh, reflect the Uh, Khmer, Khmer ways of life. And for your information, the Royal Ballets of Cambodia, and also known Khmer classical dance, has been listed and proclaimed as masterpiece of oral and intangible heritage of humanities by UNESCO on November two thousand three.
ค่ะ
Yes.